นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ ถึงเวลา สดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนา พร้อมกับการปฏิบัติบูชาภาวนา การภาวนานี้ให้พากัน นั่งขัดสมาธิ การนั่งขัดสมาธินี้นั่งได้ทั้งหญิงทั้งชายทั้งเด็ก หลวงตาแก่ๆก็นั่งได้ <coughs> คือให้นั่งขัดสมาธิ เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งตัวตั้งกายให้เที่ยงตรง อย่าไปนั่งให้แอวก่อมลงไปจนหลับ บางคนจนกระทั่งว่าเอาหัวลงไปถึงพื้นก็มี อย่างนี้ใช้ไม่ได้ ที่ท่านให้นั่งตัวตรงคือไม่ให้ความง่วงเหงาหานอนเข้ามาทับถมได้ เรียกว่าเป็นผู้ตื่นอยู่ ระลึกได้อยู่ว่าเราจะไม่ หลับไม่นอนเป็นอันขาด เราจะตั้งใจภาวนาตั้งใจฟังธรรมแล้วปฏิบัติตาม เพื่อจะได้ละถีนมิทธะความง่วงเหงาหานอนนิวรณ์ทั้งห้า กามฉันพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉา นิวรณ์ทั้งห้านี่แหละ เราต้องไล่มันออกไปก่อน ถ้านิวรณ์ทั้งห้านี้ยังครอบคลุมกายวาจาจิตของคนเราอยู่ จิตใจก็ย่อม ภาวนาไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ได้เต็มที่ อย่างว่าปล่อยให้ความง่วงเหงาหานอนเข้ามาทับถม ประเดี๋ยวเดียวเท่านั้นแล้วก็หลับไปเลย อย่างนี้ก็ไม่ได้ผลเต็มที่ การภาวนาไม่ใช่นั่งหลับไม่ใช่นอนหลับไม่ใช่ยืนหลับไม่ใช่เดินหลับ ท่านหมายถึงมีสติ ระลึกได้อยู่เสมอ ภาวนานั้นเป็นผู้มีสติระลึกอยู่เสมอ สตินี้ สติปัฏฐานสี่ สติสัมโพชฌงค์สติวินัย สติปัฏฐานสี่นั้น สติจิตใจนี่แหละเป็นผู้ตั้งขึ้นมาระลึก กาย ที่มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบภายนอกภายใน ระลึกดูพิจารณาดูให้ท่องแท้แน่นอน ว่ามันสวยสดงดงามอย่างใจหลง รู้เห็นไหม หรือว่าร่างกายนี้เป็นของโสโครกปฏิกูลก็ให้ระลึกพิจารณาเรียกว่า กายคตาสติกรรมฐาน ระลึกพิจารณากาย อย่าเข้าใจว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยกายนี่แหละมันเป็นต้นเหตุ อันสำคัญ พระภิกษุสามเณรผ้าขาวนางชีฤาษีอยู่ในป่า ไม่พิจารณากายของตัวเองอันเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆนี่แหละ จึงได้เกิดความกำหนัดยินดีพอใจในรูป หญิงรูปชาย ไม่ใช่ว่ารูปอันใดละอันเป็นวัตถุสิ่งใดที่ ชอบพอพอใจแล้ว ก็ยินดีพอใจไปอย่างนั้นเรียกว่า กามราคะ กิเลสราคะ มันหลงกายไม่พิจารณากายไม่พิจารณาตัวของตัวเอง ทั้งๆที่กายนี้ มีทวารทั้งเก้า หรือว่ามีบาดแผลอยู่เป็นบาดเป็นแผลเป็นปล่องทะลุอยู่ เก้าเก้าบาดแผล จิตไม่พิจารณากายไม่พิจารณาอายตนะทั้งหลายไม่พิจารณาทวารทั้งเก้า จึงมาเข้าใจผิดคิดว่า ตัวเราสวยเรางาม คนอื่นสวยงาม น่ารักใคร่พอใจ อันนี้คือว่า ไม่กำหนดพิจารณาแม้อย่างหยาบหยาบอย่างนี้แหละ ก็ไม่กำหนดพิจารณาปล่อยให้มันทับถมจิตใจของตนอยู่ ถ้าหากว่าในร่างกายตัวเรานี่ลองให้คิดดูว่าถ้าเกิดมีบาดแผลเป็นบาดเป็นแผลทั่วไปในร่างกาย สักเก้าแห่งและเก้าเก้าบาดแผลจะเป็นหน้าดูไหม เหมือนขี้โทษกุดถัง อะไรอะไรก็ไม่ดี นั่นคือว่าเราไม่กำหนดพิจารณา บาดแผลทั้งเก้า ซึ่งไหลเข้าเทออก ซึ่งของโสโครกปฏิกูลอยู่ตลอดเวลา ชีวิตนี้จึงเป็นอยู่ได้ตั้งอยู่ได้ ต้องกำหนดพิจารณาสติ สติปัฏฐานสี่ระลึกอยู่ในกายระลึกอยู่ในเวทนาระลึกอยู่ในจิตในธรรม พระพุทธเจ้าพระอริยสงสาวกเจ้าทั้งหลายในครั้งพุทธกาลโน้นท่านระลึกจนกระทั่งว่า เป็นสติ เป็นมหาสติ เป็นมหาสติปัฏฐานสี่ คำว่ามหา หมายถึงใหญ่ ใหญ่หรือมาก ใหญ่โตมโหฬาร คือว่าระลึกจนเป็นมหาสติไม่มีอะไรที่จะให้ลุ่มหลงมัวเมาต่อไปอีก ทีนี้เมื่อเราไม่ระลึกพิจารณาในกายในเวทนาในจิตในธรรม ก็เกิดมีแต่ความลุ่มหลง ไม่พิจารณากายไม่เห็นกายภายนอกภายในไม่เห็นร่างกายอันเต็มไปด้วยของไม่สะอาด จิตมันก็มายินดีพอใจในรูปของตัวเองและรูปของบุคคลผู้อื่น ทีนี้ถ้าเกิดไปเห็นคนตายเข้า ถ้าบวชอยู่นานๆจะเห็นได้พบปะบางคราวบางสมัย คนที่ตายฟ้าผ่าบ้างตายอย่างหนึ่งอย่างใดบ้างก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นมา ให้ได้ขุดค้นขึ้นมา มาทำบุญทำทานใหม่ก็มี ตัวเขียวเหมือนกับอะไรนี่ไปพากันไปดมชักบังสกุล อนิจจาวัตสังขารา นั่นละมันสวยงามที่ไหนหญิงก็ไม่สวยชายก็ไม่สวย ถ้าถึงขั้นนั้นล่ะ ดำไปหมดน้ำเหลืองน้ำเหลืองไหลย้อยลงใน กองไฟกองฟอน มันสวยงามที่ไหน คิดดูให้ดี นี่คือไม่พิจารณากาย ไม่พิจารณาเวทนา เมื่อความเจ็บปวดทุกขเวทนาเข้ามาถึงเข้า โวยวายล่ะ อย่างว่าหนาวมาถึงเข้าบนให้หนาวหนาวมันก็ไม่รู้จักอะไร ต้องพิจารณาให้มันเข้าใจ เวทนาสุขเวทนาส่วนมากแล้วว่า จิตเรามันหลงอยู่ในความสุข เวลาสุขสบายไม่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่หนาวอยู่เท่าไรเท่าไรก็ไม่ว่า ไม่มีบ่นเพ้อลำไร เพราะมันสุขเวทนา มันติดอยู่ในสุขเวทนา ติดอยู่ในเฉยเฉยเวทนา ทีนี้เมื่อมันเกิดทุกข์ขึ้นมา จะเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยไข้เจ็บ <coughs> ในร่างกายมันเกิดขึ้น อย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั่วไปในร่างกาย เอาแหละทีนี้กระวนกระวายแล้ว เราจะตายเสียละมั้ง ตายก็ยังไม่อยากตาย แก่ชราพอตายแล้วก็ยังไม่ตาย ต้องพิจารณาให้ดี เวทนาที่มันเกิดขึ้น เดี๋ยวนี้จิตมันไปติดสุขเวทนา พอโดนทุกขเวทนาเข้าตักหงาย ทำไมหนาวมากทำไมหนาวน้อยว่ากันไป หนาวมันไม่มีมากมีน้อย เอาไปชั่งได้ไหม จับมาดูได้ไหม มันไม่มีตัวมีตน ของสูญเปล่าทั้งนั้นอย่าไปยึดไปถือ ใครหนาวธาตุดินเขาหนาว ถ้าไม่มีตัวไม่มีธาตุดินไม่มีก้อน ธาตุอันนี้มันจะหนาวได้หรือ ธาตุน้ำมันหนาวธาตุไฟธาตุลมมันหนาวต่างหาก ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันหนาวต่างหาก จิตอย่าไปกังวลวุ่นวายภาวนาอยู่ดีกว่า ละกิเลสความ อยากความปรารถนาต่างๆออกไปให้หมดสิ้น จนได้ปัญญาวิชาความรู้ในทางพุทธศาสนา จนได้ญาณอันวิเศษ มองทะลุปุปองไปหมดในรูปนามกายใจอันนี้ จึงจะถอน ถอนกิเลสราคะออกไปได้ถอนกิเลสโทสะโมหะออกไปได้ เดี๋ยวนี้มันถอนไม่ได้มันติดสุขเวทนาติดทุกขเวทนา จิต สติให้มีในเวลาจิตจิตมันจะคิดดีคิดชั่วอะไรมันเป็นเรื่องของจิตสังขารจิตวิญญาณจิตกิเลส คิดอะไรมาก็พิจารณาเสียก่อน ควรคิดหรือไม่ควรคิดควรทำหรือไม่ควรทำควรพูดหรือไม่ควรพูด ในสิ่งนั้นๆมันจะคิดดีคิดชั่วอย่างใดก็ต้องมีปัญญาพิจารณาสิ คิดจะลุกคิดจะไปคิดจะทำอะไรก็คิดให้มันรอบคอบ ไม่ใช่ทำโดยการไม่รอบคอบ ผล ผันหันแล่นไปตามเรื่อง คิดอยากลุกก็ลุกขึ้นไปไม่อยู่บนศีรษะไม่ดูก็โดน ศีรษะแตก นั่นแหละ ท่านว่ามีสติไม่ใช่คำพูดไม่ใช่ความคิดอย่างเดียวเรียกว่ารอบคอบมีสติระลึกอยู่ทุกเวลา จะเคลื่อนไหวไปมาอย่างไรก็มีสติเตือนจิตเตือนใจเตือนตัวของเราเองประคับประคองกายวาจาจิตให้เป็นไปในทำนองคลองธรรม เรียกว่ามีสติไม่ใช่ว่าเจริญว่ามีสติมีสติทำอะไรมีแต่ผิดแต่พลาดมีแต่ลุ่มหลงมัวเมา ทำอะไรโครมครามไปหมด จับบาตรก็ให้บาตรหลุดมือจับ กระโถนก็ให้กระโถนหลุดมือจับแก้วก็ให้แก้วแตก ขวดแตกหม้ออะไรแตกทั้งนั้นแหละ มันขาดสติ คือไม่ระลึกอยู่ไม่ภาวนาพุทโธอยู่นั่นแหละ มันจึงได้หลงได้ลืม คันยังไม่ได้กินยังไม่ได้บริโภคอาหารก็วุ่นวายด้วยความอยาก อยากกินอย่างดีอย่างเด่นอย่างวิเศษ กว่าจะกินกับประดับประดาทุกอย่าง แล้วกินเข้าไปในท้องได้ดูไหมล่ะ ถ่ายออกมาได้ดูหรือเปล่า กากอาหารถ่ายออกมาของเหม็นของหอมอยู่ที่ไหน ถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะออกมาทำไมไม่ดูไม่พิจารณา ไปโลเลแค่อาหารการกินมันผ่านลิ้นนิดหน่อยเท่านั้น พิจารณาดูให้ดี จิตมันจะคิดลุ่มหลงมัวเมาไปก็สอนจิตของตัวเองตามรู้ตามเห็นมันไปแค่ไหนเพียงใด ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ สิ่งที่มากระทบ ร่างกายจิตใจของเรา พิจารณาให้มันได้ภาวนาทางนั้น ธรรมารมณ์อารมณ์ที่ผ่าน ผ่านตาผ่านหูผ่านจมูกผ่านลิ้นผ่านกาย ก็ไปเป็นธรรมอารมณ์อยู่ในจิต ถ้าดีใจชอบใจตามอารมณ์ใดจิตมันก็ไปคล้องอยู่นั่นถ้าไม่ชอบคอพอใจอันใดมันก็ไปคล้องอยู่นั่น ถ้าเกิดไปรักไปชอบกับอารมณ์ใดก็ไปติดอยู่นั่น จนบวชอยู่ในศาสนาไม่ได้ สึกไปหาอารมณ์นั้นเนี่ย ทีนี้อารมณ์ใดที่เกลียดที่ชังอย่างคนที่ไม่ชอบใจ เห็นเข้าก็โกรธอยากจะให้เขาตายไปถ้าตายไม่ทันก็ไปฆ่าเขาให้ตาย ก็นี่แหละคือว่าไม่ภาวนา ขาดสติ สติไม่มี เมื่อสติไม่มีสมาธิมันก็จะมีได้อย่างไร เมื่อสมาธิไม่มีสติสมาธิไม่มีศีลสมาธิปัญญามันจะเกิดขึ้นได้หรือ มันจะเอาอะไรเกิด เพราะมันไม่มีฐานที่ทำฐานที่ตั้ง ดังนั้นให้ภาวนาดูให้ดีตั้งใจให้มั่นคง ทำอะไรให้ตั้งใจทำจริงๆศึกษาเล่าเรียนประพฤติปฏิบัติก็ให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติจริงๆ ไม่ใช่สุกเอาเผากินเล็กๆน้อยๆตั้งใจทำจริงๆ เวลานี้อะไรมันกระทบมาก็หนาวหนาวมันมีปากมีคอหรือ มันว่ามันเป็นหนาวติ ใครเป็นคนว่า ใจกิเลสของเราเองเป็นคนว่า หนาวเขาไม่มีปากมีเสียงเหมือนคน คนเราเนี่ยมันมีปากมีเสียง ขาดสติเมื่อใดเวลาใดก็ ใช้การไม่ได้ การพูดการเจรจากัน ก็ให้ระวัง อย่าให้เป็นเสียงเหมือนก็เรียกว่า อีตาเจ๊กพูดกัน พระเราก็เหมือนกันเณรเราผ้าขาวนางชีอย่าไปเลือกว่าตัวดี ถ้าไปนึกว่าเราดีเมื่อใดเวลาใดเราไม่มีทางแก้ มันดีแล้วก็ไม่ต้องแก้ ไม่ได้ ตราบใดกิเลสราคะยังมีอยู่ตราบใดกิเลสโทสะยังมีอยู่ ตราบใดกิเลสโมหะยังมีอยู่ต้องแก้ไข ดัดแปลงฝึกหัดดัดแปลงตัวเอง เวลากินอิ่มแล้วหรือว่าฉันอิ่มแล้วไปล้างบาตร ในเวลาล้างบาตรนั่นแหละ ขาดสติสัมปชัญญะ พูดอะไรก็ไม่รู้โกโลโกโสหกหกหักหัก เหมือนเจ๊กขี้เมา เหมือนเจ๊กขี้เมาเหมือนไทยขี้เมาเหมือนแขกขี้เมา ต้องระวังรักษา มันแสดงออกอย่างไรเราต้องตามดูตัวเราเองกายวาจาจิตของเราเองที่ไหนมันไม่ดีไม่ชอบดัดแปลงตัวเอง มันจึงได้ มันพุทโธทั้งหมดนั่นแหละ แต่คำย่อท่านว่าให้นึกภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธทุกอย่างรู้แต่ให้รู้ทุกอย่างติ คิดอย่างไรมันดีคิดอย่างไรมันไม่ดีพูดอย่างไรไม่ดีพูดอย่างไรดี ทำอย่างไรดีทำอะไรไม่ดีพุทโธทั้งนั้นแหละ เมื่อความหนาวมาถึงเข้าความทุกข์อันใดมาถึงตัวเข้ามันต้องมีเวลาจะต้องเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นทุกข์เป็นร้อนทั้งภายนอกและภายใน แต่เมื่อรวมความแล้ว ท่านว่าทุกข์อย่าไปบ่นไปว่าให้มัน ทุกข์ไม่ต้องบ่นอดทนเอา ตั้งใจแก้ไขจิตใจไม่ให้ไปวุ่นวายกับเรื่องทุกข์ เกิดมีรูปมีนามมีกายมีจิตอย่างนี้แล้วมันต้องมีความทุกข์ มีความแก่ความชรา เมื่อแก่ชรามาแล้วก็มายึดมาถือว่าตัวเองแก่ชรา นั่งสมาธิภาวนาไหว้พระสวดมนต์อะไรไม่ได้ยึดถือว่าตัวแก่ชรา แก่มันยังไม่ตายก็ภาวนาไปสิ มันตายเมื่อใดจึงหยุด ตั้งใจลงไปในหัวใจ กินข้าวผ่าหัวใจทุกวันทำไมใจมันจึงไม่มีสติสมาธิปัญญา เพราะว่าไม่ลุกขึ้นทรมานตัวเอง อันภาวนามันไม่เฉพาะแต่ว่านั่งหลับตาภาวนานั่งขัดสมาธิสมาธินี่ ทุกอิริยาบถนะทุกลมหายใจเข้าออก ภาวนาทางนั้น พระสาวกเจ้าทั้งหลายในครั้งพุทธกาล องค์หนึ่งท่านขยันหมั่นเพียรในการเดินจงกรม ถ้านั่งมันก็หลับยืนมันก็หลับ ท่านก็ไม่นอนไม่ ไม่นั่งเดินเดินอย่างเดียวเดินลูกเดียว เดินปัดกวาดทำทางดีๆเดินกลับไปกลับมาจนกระทั่งว่า เท้าแตก คือว่าเดินแรกก็ถ้ามีรองเท้าก็ใส่รองเท้าแต่ว่านานเข้ารองเท้านะมันหนักสู้เดินตีนเปล่าไม่ได้ ทีนี้เมื่อเดินตีนเปล่าเข้า เท้าก็แตกมันเดินนานเพิ่นจะเอาให้ได้สำเร็จมรรคผล เท้าแตกแล้วท่านทำอย่างไรคลานเอา หัวเข่าลงไปมือสองข้างลงไปคลานเหมือน วัวควายสัตว์สี่ขา คลานภาวนาพุทโธไป บ่ถอยไม่ต้องให้มันนิ่งถ้ามันนิ่งมันหลับขาดสติสัมปชัญญะ องค์นั้นเรียกว่าพิเศษในทางเดินจงกรม ไม่ใช่เดินจงกรมเล่นๆเหมือนเราทางจงกรมก็ไม่ลาย เดินจากนี่ไปถึงหัวแถวกลับมาก็มานอนแล้วจะได้อะไร ตั้งใจขึ้นมาทำอันใด ดูภาษาวกองค์นั้น ท่านเดินจนเท้าแตกเดินจนเข่าแตกมือแตกเดินไม่ได้ท่านทำอย่างไร ท่านยังไม่ถอยความเพียรยังไม่ถอย ท่านพระสมัยนี้ก็ไม่ได้ละเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคมันจะโยกไปไหนมันโยกอะ ท่านไม่ถอย นอนขวางทางจงกรมมันกลิ้งเอา พุทโธกลิ้ง ธัมโมกลิ้งสังโฆกลิ้งอยู่นะ เอาจนสุดทางกลับมากลิ้ง ไอ้ตอนนอนนอนขวางทางกลิ้งเอาเนี่ยมันไม่เจ็บที่ไหนไม่มีแตกละเท้าก็ไม่แตก มือก็ไม่แตกเข่าก็ไม่แตกเลือดก็ไม่ไหล เพราะความหนักของร่างกายมันเสมอกัน กลิ้งไปเถิด จะเอานานเท่าไรกันนะ ท่านเอาจนได้สำเร็จ เป็นพระอรหันตาขีณาสพ ในทางจงกรมในอิริยาบถนอนขวางทางจงกรมกลิ้งเอา ภาวนาพุทโธไป ทุกอย่างนั่นแหละคำว่าพุทโธ ผลที่สุดมันเหลือความเพียรท่านไปได้ไหมไม่ได้ เราทุกองค์ทุกคนที่นั่งฟังอยู่นี่ถ้าเอาขนาดพระอริยเจ้าองค์นั้นมันสำเร็จทุกองค์นั่นแหละ แต่นี่มันมาปล่อยให้ขี้เศร้าเหงานอน มันก็เลยไม่ได้ คำว่าภาวนามันเรียกว่าทุกอิริยาบถยืนก็ภาวนาเดินก็ภาวนาไปมาที่ไหนก็ภาวนาทางนั้น ไม่ใช่ว่าไปอยู่ถ้ำให้ถ้ำภาวนาแทน ไปอยู่ลุกขมูลให้ลุกขมูลล่มให้ภาวนาแทน ไปอยู่ในป่าให้ป่าภาวนาแทนอย่างนี้มันไม่ได้ ไปไหนก็ตัวเองใจของเรานั่นแหละ เป็นผู้ทำเป็นผู้พิจารณา ธรรมวินัยสัตถุศาสนามันอยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่กายวาจาจิตของเราประกอบกระทำ ถ้าไปเอาอยู่ในแบบในแผนในตำรามันก็เหมือนพระไตรปิฎกตู้พระไตรปิฎกนะอยู่ในตู้ ไม่ดีหรือมันดีมันก็ดีแค่ตู้แค่หนังสือนะ แต่ว่าคนเรามันจะดีได้ มันต้องปฏิบัติภาวนา ไม่ใช่ว่ามีตู้พระธรรมหนังสือแล้วก็กราบไหว้อยู่นั่นใจไม่ภาวนาพุทโธภายในมันก็เท่าเก่า นี่เป็นเครื่องเตือนเราท่านทั้งหลาย ให้ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาต่อไป จึงจะเป็นไปเพื่อความรู้ความฉลาดความสามารถอาจหาญ ในพุทธศาสนา ไม่ใช่พุทธศาสนาที่อื่น ศาสนาในกายวาจาจิตของเรา มีหลักศีลห้าศีลแปดศีลสิบสองร้อยยี่สิบเจ็ด ประคับประคองอยู่ในกายวาจาจิตของเราทุกทุกคน ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลา เอวังก็มีด้วยประกาศนี สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง